Everything Jingle Bell ก็คือ ดีมาก <laughs> ดีมากวันนี้เลย และถ้าเราลงตอนนี้แล้วเราเก็บตอนไหนคะ ตี 3อุ๊ย นกนกโอ้โหช็อตดีมากเลย thank you นี่เลย และถ้าเราลงตอนนี้แล้วเราเก็บตอนไหนคะ ตี 3โอเค อุ๊ย นกนกโอ้โหช็อตดีมากเลย thank you เธอ นี่ บรรยากาศ เฮ้ย เราไม่ได้ถ่ายรูปเรากันคนคือบรรยากาศดีมากจากข้างหลัง ดู สุดยอด อันนี้เราแค่มา survey เฉยๆนะ แต่ว่าวันที่เขามีงานเราไม่ได้มา เราก็เลยมาดูก่อน ใช่ แต่ everything Jingle Bell ก็คือ ดีมาก <laughs> ดีมาก บรรยากาศดี บึง 360 องศา นี่ แล้วพี่ข้างหลัง เฮ้ย โอเค